โอ้ ตื่นมาท่ามกลางความหนาวเหน็บของหิมะนะครับผมตอนนี้เราอยู่ด้านนอกเฉยเลยกำลังตามรอยเท้าไปครับผมเฮ้ยโอ้มีเหล่าสิงสารสัตว์กำลังผิงไฟนะครับผมอุ้ยจู่ๆแสงไฟก็หายไปกลายเป็นน้ำแข็งพุ่งขึ้นมาเฉย เอ้า แล้วก็ขาวโพลนเลยครับ ตอนนี้มาโผล่ที่มาโผล่ที่เตียงเด็กเปลเด็กเฉยเลยนะครับผม โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งแล้วใน Among the Sleep นะครับผม อันนี้เป็น ดี แอล ซี ที่มีชื่อว่า Prologue นะครับผม เป็นดูจากชื่อของมันน่าจะ
Cold.
แปลว่า
So,
จุดเริ่มต้นเนื้อหาก่อนที่จะมาถึงจะมาถึงเกมหลัก
so cold.
แต่ว่าตอนนี้ก่อนที่จะพูดถึงอันนั้นเรามาเจอกับคุณนกฮูกที่กำลังหนาวเหน็บอยู่ เราต้องอ่าสร้างความอบอุ่นให้เขาโดยการยังไงดีล่ะ โอ้โห ห้องมันหนาวจนถึงขั้นมีน้ำแข็งเข้ามาในในห้องได้เลยเหรอ โอ้ยนี่ไง ชาชาดื่มชา เพื่อความอบอุ่นแก่ร่างกาย เอาเลยครับ อ้าว จม <laughs> จมหิมะไป เฉยเลย เฮ้ย นี่ไง เราคงต้องไปปิดหน้าต่างเพื่อให้ความหนาวเหน็บมันหายไป ความอบอุ่นเข้ามาแทน อุ้ย น้ำแข็งหายแล้วครับ
Please,
ละลายเลย
more warm,
ขอร้องล่ะ
more happy.
อบอุ่นกว่านี้ มีความสุขกว่านี้ มีความสุขมากกว่านี้ก็เปิดเพลง
Safe. Safe.
ปลอดภัย ขอบคุณ
Thank you.
ขอบคุณนะ
Monster don't like
ปีศาจไม่ชอบความสุขยุบอ้าวนึกว่าเข้ามา
The others?
กอดเข้าไปในตัว คนอื่นๆ
Hiding?
กำลังซ่อนอยู่
All scared.
ทุกคนต่างหวาดกลัว
Please, help them.
ขอร้องล่ะช่วยเขาหน่อยชิบโอ้โอเคตอนนี้เราได้ภารกิจในการช่วยเหลือเพื่อนๆของพี่นกฮูกคนนี้ได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะช่วยเหลือเขา เราจำเป็นที่ต้องออกไปจากห้องนี้ก่อน โดยการปีนขึ้นมาและเปิดประตูออกมา โอ้โห มืดมากเลยข้างนอก นอกห้องเรา โอเค มีทางซ้ายขวาเราไปซ้ายก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นน่าจะเป็นตัวเสื้อผ้า มีอะไรอยู่ปะ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับผม แล้วก็ทางขวานู่นจะเป็นทางไปต่อ อู้ เป็นบ้านใหม่เฉยเลย บ้านใหม่ ทำไมมาอยู่บ้าน บ้านใหม่ อุ้ย คุณแม่ คุณแม่มันหนาวเหน็บอะไรตรงนี้
Help, please.
ขอร้องช่วยหน่อย ช่วยหน่อย นี่ตุ๊กตา
Please, help.
กำลังขอความช่วยเหลือ เสียงอะไร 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 โอเค ก่อนอื่นก่อนใด ปิดหน้าต่าง อ้าว ปิดไม่ได้ ต้องปีนขึ้นไปเพื่อ เพื่อไปปิดจากด้านบนหรือเปล่า ขึ้นไม่ได้ มันติดหิมะตอนนี้ ถ้างั้นขึ้นมาปิดตรงนี้ก่อนแล้วกัน ชึบ แล้วก็ปิดลง มอบความอบอุ่นให้แก่ชีวิต โอเค ทีนี้เราจะไปปิดตรงนั้นยังไง ดี อ่ะ โอเค น้ำแข็งละลาย เก้าอี้ก็สามารถดึงเข้าไป เฮ้ย เรา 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 เราขึ้นตรงนี้ก็ได้นี่หว่า โอเค ชึบ แล้วก็ อุ้ย ไกลไป โอเค ชิดๆหน่อย อ่า แล้วก็ ปีนขึ้น ชึบ
Cold. So,
หนาว
so cold.
หนาวเหลือเกิน หนาวเกินจะทนไหว หายหนาวยังครับ
Happy, please. More happy.
มีความสุขหน่อย มีความสุขมากกว่านี้ โอเค มีความสุข อุ้ย เสียงอะไรข้างนอกนั่นน่ะ เออ โอเค แล้วมีความสุข เราต้องหาเพลงมาเปิด เฮ้ยนี่ไง โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเป็นน้ำมูก โอเค เราต้องหา ต้องใช้เก้าอี้นี่ในการ สร้างความสูงของเราเพื่อให้ไปปีนไปเปิดวิทยุได้ นะครับผม มันติดผมอะทำไมมันติดผม เราจะปีนมายังไงล่ะเนี่ย เออ เอ้ย หรือใช้ไอ้นี่ได้ เราสามารถดึงลิ้นชักมาเพื่อขึ้นไปได้ครับผม ขึ้นมาถึงวิทยุแล้วเราก็เปิดเพลง สร้างความสุขให้แก่ตุ๊กตา
Thank you.
อืม ขอบคุณ อาริกาโตโกไซมัส อ่ะ ตุ๊กตา โอ้ โอเค ตอนนี้เรามีกวนตุ๊กตาสองคนแล้วครับผม เราไปช่วยเหลือคนอื่นกันต่อ ดีกว่ามีชั้นสองด้วยเหรอ โอ้โห ดูจะกว้างมากเลยนะบ้านเนี้ย แต่ก่อนอื่นก่อนใด เรามาดูชั้นล่างให้หมดก่อนดีกว่า อืม อุ้ย คุณแม่กำลังเศร้าสร้อย ใครมาเคี้ยวอะไรอยู่ตรงนี้ นะ ตรงนี้ มี รูปวาดด้วยครับ เมื่อกี้ดูรูปไม่ทัน อุ้ยโจ บูฮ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 ู คุณแม่เหรอเมื่อกี้ คุณแม่ไปจากไหน คุณแม่ในความรู้สึกของเรายังคงเป็นหมอกสีดำ เดินไปไหนแล้วอะ เดินไปไหนแล้วเนี่ย สงสัย ช่วยเหลืออย่างเดียวไม่ได้แล้ว เราคงต้องหลบซ่อนด้วย เอาละสิ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยตุ๊กตา
Cold.
ตุ๊กตา ตุ๊กตา ขอความช่วยเหลือ
Happy, please. More happy.
ทีวีเสียด้วย ตุ๊กตา ตุ๊กตาเด็กผู้หญิง เราจะมาปิด หน้าต่างกันให้น้ำแข็งละลาย แล้วยังไงต่อ เปิดเพลง เพลงจากทีวีหรือเปล่า นี่ไง มี เทป เทปเพลงหรือเปล่า หรือเทปดนตรี เทป เทปอะไร เปิดดูเลยแล้วกัน อืม
Thank you.
สื่อบันเทิง กระรอกเล่นสเก็ตบอร์ด มอบความสุขให้แก่ตุ๊กตาเด็กผู้หญิง เย้ ดีใจ ดีใจ โค้งคำนับ โอเค ตอนนี้เรามี กวน อุ๊ย ตกใจรองเท้า เรามีกวนตุ๊กตาสามคนแล้วครับ ทีนี้เราต้องไปช่วยคนอื่น อุ้ย เฮ้ย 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 ทำไมสั่น ทำไมสั่น คุณแม่มาเหรอ อุ้ย มาจริงด้วย โอ้ คุณแม่ ตาแดงฉานอย่างนั้นเลย ห้อง โอ้โห ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นด้วย โอ้โห น่ากลัวเลย เราควรจะออกไปตอนนี้ดีไหม หรือเราควรหลบอยู่ในนี้ก่อน ให้แม่เขาเดินไปไหนก่อน แต่แม่ไม่เดินไปไหนเลย แม่อยู่กับที่เลย แม่ไม่เห็นเราใช่ไหม โอเค ไปกันต่อ มีห้องไหนอีกบ้าง ห้องนี้ นี่เป็นตู้เสื้อผ้า ส่วนนี้เป็น นี่ล็อก โอเค ถ้างั้น ไปกันต่อ ทางนี้ อุ้ย ห้องนี้ คุณแม่มาเคาะประตู ข้างในนี้เป็น ผู้ชายดูดไป น่าเป็นคุณพ่อปะ คุณพ่อกำลังนั่งทำอะไรอยู่ครับ โอ้ มีไปวางอยู่ด้วย โอ้ ดูดไประหว่าง อ่านหนังสือ เขียนหนังสือเหรอ เขียน โอ้ ดูจากปฏิทิน คุณพ่อน่าจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ดู เต็มทุกวันเลยเนี่ย <laughs> กิจกรรมที่ต้องทำ นี่เป็นปี หนึ่งเก้าแปดหก ด้วยครับผม โอ้ นานอยู่นะเนี่ย แฟ้มเอกสารของคุณพ่อเหรอ มีตั๋วอะไรด้วย เป็นตั๋วเดินทางเงี้ยเหรอ โอ้โห ดูท่าคุณพ่อจะงานหนักมาก อาจจะเป็นสาเหตุที่ ทะเลาะกับคุณแม่หรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่เอกสารกระดาษกระจัดกระจายทั่วห้องเลยครับ เสียงอะไรเนี่ย อ่าฮะ ห้องนี้ล่ะ มีอะไรอยู่บ้าง ห้องนี้มีกระดาษ เป็นรูป น่าจะเป็นคุณแม่เราปะที่กำลังถือตะกร้า หรืออะไรสักอย่างเป็นถุงเงี้ย กับ เป็นคุณพ่อปะ ถือไม่ถืออะไรแต่นั่งบนเก้าอี้ หรือจะเป็นเก้าอี้ตัวเมื่อกี้ที่แบบกำลังนั่งทำงานอยู่แล้วคุณแม่ซักผ้าอยู่อะไรอย่างงี้ แบ่งปันกันทำงานอะไรอย่างงี้ปะ ก็ดูแบบ โอ้ เป็นคุณแม่ที่ วิ่งออกไปคุณพ่อกำลังแบบเข้าไปปลอบหรืออะไรหรือเปล่า อู้หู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 ไหนบอกวิ่งไป <laughs> เฮ้ย อยู่ๆก็เข้ามาในห้องเฉยเลย คุณแม่ไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่นมา นี่ต้องไปตามหาใหม่ไหมเนี่ย โอ้ โอเค เรายังอยู่กันครบ ครบกวน ครบแก๊ง แต่ว่า เดี๋ยวนะ ในห้องนั้น เราต้องไปช่วยใครไหม ห้องนั้น หรือไม่มี ห้องนั้นคือห้องไหน ห้องนี้เรากลับมาที่ห้องนอนเรานี่หว่า ห้องนั้นอยู่ไหนแล้วเนี่ย ผมหลงทางแล้วเนี่ย ใช่ตรงนี้ปะ ใช่ใช่ใช่ ห้องนี้คือห้องที่เราเข้ามาดูเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ รูปถ่าย ไอ้รูปวาดเมื่อกี้เรายังไม่ได้เก็บเลยนี่ เออ เออ โอเค ทีนี้ ห้องอื่น มีอีกไหม อันนี้เป็นห้องเรา ห้องเรา แล้วก็โถงทางเดินชั้นสอง โอเค เราไปชั้นสองกันดีกว่า ชึบ อู้อู้ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเป็นหวัด โอเคมาถึงชั้นสองแล้วครับอ้าว เอาล็อก โตเอ้ย เฮ้ย นึกว่าจะไปได้ ทีนี้ต้องไปยังไงต่อล่ะนี้ ไปยังไงต่อ โอ้โห ห้อง เยอะจังเลย ทำไมมันอยู่กัน ว่างขวางขนาดนี้ ห้องนี้เราเคยเข้ามาหรือเปล่าไม่แน่ใจเราเข้าอ๋อห้องพ่อนี่หว่า ก็ดูน่าจะครบแล้วปะ แล้วเราจะไปที่ไหนต่อได้บ้างอีกล่ะเนี่ย เออ มีที่แห่งใดแห่งอื่นแห่งไหนที่เราพอจะไปที่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ทำไมตู้นี้มัน อู้ไม่ใช่ตู้ธรรมดา นี่มันทางไปยังชั้นใต้ดิน โอ้แล้วมืดมากด้วย โอ้ อุ้ย คุณแม่กำลังเอาผ้าไปซัก แต่ในตะกร้าไม่มีผ้าอะไรเลยว่ะ เอ้ยนี่มันใช่กระดาษหรือเปล่ารูปวาด เป็นรูป อ่า ผู้หญิงกระโดด มีผู้ชาย ยืนมองอยู่เหรออะไรอย่างงี้เหรอ หรือยังไง ไม่แน่ใจเหมือนกันเก็บมาก่อน อือฮึ โอเคมาถึงห้อง ไหนไหนเสียงมาจากไหน อุ้ยอุ้ยคุณแม่คุณแม่ใจเย็นใจเย็นคุณแม่ เร็วเข้าแสง อะไรวะ อุ้ยแสงกำลังเข้าคลืบคลานเข้ามา มันขยับได้ปะ มันขยับปากได้ด้วยโอ้ยกระโดดไปด้วยโอ้โหชิบหายออกออกออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหาย มันจะมันขยับเดินไปอย่างนี้เลยเหรออุ้ย อุ้ยเขาใกล้กันมาแล้ว อุ้ย ต้องเจอกับอะไรวะเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดาครับชั้นใต้ดิน ฮีเตอร์กำลัง ไล่งาบเราครับผม อุ้ย เรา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 ต้องรีบไปเข้าหาแสงสว่างหรือเปล่า นี่นี่นี่แสงสว่างแสงสว่างอยู่ทางนี้ โอ้ โอเค เหมือนมีเสียงขอความช่วยเหลือจากด้านบนนี้หรือเปล่า เราปีนขึ้นไปดูกันครับผม ชึบอ่ะปีนไม่ได้ ชึบลองแบบนี้ดูล่ะ ได้ไหม ก็ไม่ได้ ยังไงล่ะนี่ อ่ะลองลองลองอีก step หนึ่ง เออ โอเค อ่ะแล้วก็ ปีนไปเรื่อยๆ อันนี้ ผงซักฟอกไว้ตรงนี้ น้ำยาปรับผ้านุ่มไว้ตรงนี้ เราปีนขึ้นมาเพื่อปิด ละลายความหนาวเหน็บในจิตใจ แล้วไงต่อเอานี่ไง เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งขยับ โอ้โห นี่ นี่ใช่ตุ๊กตาป่ะ ขอความช่วยเหลือโอเค ได้ทีนี้อ้าวน้ำแข็งยังไม่ละลายให้หมดเลยต้องทำยังไง สร้างความสุข ความสุข นี่ไงอันโอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ความสุขนั้น ต้องไปเปิดวิทยุด้านบนแต่ว่า เราต้องไปเอา ของมาปีนขึ้น อย่างเช่นเก้าอี้ตัวนี้แต่ว่า เราจะไปยังไง ไม่ให้มันผ่านเจ้าตัวนี้อ่ะ อู้อู้อู้โอเคเราเข้าเราเข้าที่สว่างเข้าที่สว่างเข้าที่สว่างก่อน แล้วเราค่อยไป หยิบ มันไม่ขยับกลับมาหาเลยอุ้ยเราอุ้ย เฮ้ย หนีก่อนหาที่สว่าง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย เปิดไฟ นี่ไงที่สว่างเดี๋ยวโอ้โหเก้าอี้เก้าอี้กระเด็นมาถึงนี่ อันหนึ่งอันหนึ่ง โอ้ยตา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 ย อ้าวแป๊บนึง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 ขอขอเข้าห้องก่อน โอ้โห ตายละเก้าอี้ เก้าอี้มัน เก้าอี้มันคว่ำ เราจะทำยังไงให้มันพลิกขึ้นมาแล้วเราจะได้ปีนขึ้นไปได้อะ อ๋อโอเคเราเราก็ทำอย่างนี้ได้นี่หว่า ไม่ได้อะ มันยืนขึ้นไม่ได้อ้าวแล้วติดติดด้วยโอเค เอาละสิ เอา <laughs> เอาแล้วออกไปยังไงล่ะเนี่ย โอ้ยเก้าอี้ เก้าอี้มันไม่หงายให้ แถมเรายังติดอยู่ตรงเก้าอี้ด้วยออกไม่ได้ ทำไงอะเนี่ย ทำไง ตายแล้ว สงสัยต้องรีเกม มันติดบั๊กอะ ชึบแล้วก็ ทีนี้เหลือแค่ เอาเก้าอี้ ไปไว้ตรงนั้น อย่าเพิ่งใจเย็นเออเอา โดนกินไปอีกแล้วโอ้ไม่ทันว่ะ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ รอบนี้โอเคเรามาอยู่ที่ หน้าห้องซักผ้า ทีนี้ โอเคเราคงต้องเปิดไฟสู้มันก่อน เปิดไฟสู้มันก่อน เออโอเค ทีนี้เราก็ไปเอาเก้าอี้อ้าวเก้าอี้ไม่อยู่มันอยู่นี่ละโอเค รอก่อนนะครับ คุณตุ๊กตา เปิดเพลงสร้างความสุข โอเค ชิบอ๋อโอเคเราต้องปีนขึ้นไป รับคุณตุ๊กตา ชิบ
Thank you.
ขอบคุณอ่าโอเค มันไม่ขยับแล้วใช่ไหม ไม่ขยับแล้วเนาะไฟมันหายไปแล้วโอเค โอเค ทีนี้เราไปกันดีกว่า อย่านะ อย่าหันมา โอเครีบขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า เมื่อกี้ เมื่อกี้ชั้นสองมันมีชั้นสองด้วยใช่ไหม เราไปลองขึ้นดูอีกที เผื่อว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ชึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกว่ามีเสียงคุณแม่เดินมาเนี่ยอย่าพึ่งนะครับคุณแม่ ใจเย็นครับ อ่ะห้องล็อกห้องนี้ แล้วก็ไปกันอีกห้องกันดีกว่า ชั้นสองนี่ก็ดูวังเวงกันนะมีแสงสว่างว่าห้องนี้เปิดอยู่ เข้าไปก่อนเลยแล้วกัน ไหนมีรูปภาพอะไรป่ะนี่รูปภาพด้านล่าง เป็นรูป รูปคนที่กำลังเดินกลางป่าอย่างนี้เหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารูปหมายถึงอะไรกันแน่ ชึบด้านบนเปิดปีนไม่ได้ทางนั้นก็ไป ฝั่งนี้กันดีกว่า โอ้เป็นห้องที่กว้างมากนะ มีจักรยานอยู่ในบ้านชั้นสองด้วยเปิดเพลงอุ้ย เสียงอะไรเนี่ย มีอะไรโครมครามอยู่ด้วยก็ไม่รู้ครับ อันนี้ตกลงมาเหรอ โอ้ ตกมาจากไหนอะ โอเค อุ้ย ห้องนี้ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอเค หน้าต่างตรงนี้ปิดสนิทแล้วเรียบร้อยดีงาม เอาล่ะ ห้องนี้มัน ไพ่ โพธิ์ดำ เอ สามใบ สี่ใบ หนึ่งสำรับนี่มันมี โพธิ์ดำ เอ ได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ตายแล้ว โดนโกงไพ่มาเนี่ย <laughs> หรือไปโกงไพ่ใครมาวะเนี่ย ห้องนี้เปิดได้ครับผม ดูท่าจะต้องปีนขึ้นไปหรือเปล่า เฮ้ย ตุ๊กตาขอความช่วยเหลือ แต่เราเข้าไปตรงๆไม่ได้ เราคงต้องอ้อมขึ้นไป ปีนขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ป่ะ มา ลองดูกันสักตั้ง ชึบ แล้วก็นี่ ลากไป ปีนไป ปีนไปเรื่อยๆ นี่ โอเค เราเข้าใกล้คุณตุ๊กตาอีกตัวแล้วครับ ชึบ โอเค เข้าใกล้แล้ว ตุ๊กตา คุณตุ๊กตาหล่นลงไปแล้ว โอ้โห โถ่โอ้ย น้ำแข็งละลาย โอ้โห แล้วไปนั่งนั้นทำไมล้อคุณตุ๊กตา มีเสียง โต้ โต้เถียงใช้ความรุนแรงด้วยเหรอ คุณพ่อใช้ความรุนแรงใส่คุณแม่ครับ เมื่อกี้ มีการตบตีกัน คุณแม่ร้องไห้เลย อันนี้เป็น รูป ผู้หญิงนั่งเศร้า และเป็นรูป ไม่แน่ใจว่าเป็นรูปใคร เป็นรูปเราเหรอ เราในเปลเด็กอะไรอย่างงี้ป่ะ โอ้โห แล้ว ทีนี้ยังไงต่อ ปฏิทิน ปฏิทินก็ ถูกกาไว้ อันนี้ปฏิทินของ ของแม่เหรอ หรือยังไง เพราะว่าของพ่อก็แน่นเหมือนกัน ของแม่ ก็กา กาทิ้งไว้เต็มเพียบเลยครับ โอ้โห อุ้ยของหาย แม่เก็บไป แม่ใส่กล่อง ใส่กล่องครับผม ใส่กล่องไปไหน หรือว่าจะเป็นการแบบว่า เก็บข้าวเก็บของย้ายหนีออกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอุ้ย กล่องขวางเต็มไปหมด คุณแม่เก็บของ อ๋อก็เลยเป็นการที่ว่าแม่ ย้ายบ้านหนีไปอยู่ คนเดียวกับลูกอะไรอย่างนี้ปะที่บ้านใหม่ที่มันเป็น บ้านในเนื้อเรื่องหลักอ่ะ โอ้ ยิ่งเดิน ยิ่งมีกล่องปรากฏออกมาแม่เก็บรองเท้าเก็บเสื้อโค้ท ใส่กล่อง เตรียมแพ็คออก ต้องไปช่วยตุ๊กตาที่ อยู่ด้านนอกกำลังหนาวเหน็บ โบทิ้งไว้ตรงนี้ มีรอยเท้า เราตามรองเท้าไปครับ รอยเท้ามันจะ พาไปสู่ตัวเธอ ตุ๊กตา โอ้โอ้โอ้มันเริ่มมองไม่เห็นรอยเท้าแล้ว แต่ยังเห็นลางๆนี่เราเดินอยู่ไหมเนี่ย <laughs> เราเราเรายิ่งเดินไกลออกใช่ไหมคือเมื่อกี้เดินไปรู้สึกเหมือนแบบไม่ได้แบบวิวมันไม่ได้ขยับอะไรเลย เฮ้ยเสียงมาจากทางขวา เป็นยังไง คุณพี่กระต่ายผมมาช่วยแล้ว ปลอดภัยจากความหนาว อ้าวมือคุณแม่เหรอ คุณแม่กำลังเศร้าสร้อย ทำหน้าเศร้าสร้อยมาก เออ น่าจะเพิ่งทะเลาะกับคุณพ่อมาเหรอ กำลังจะหอบเรา อุ้มเรา ไปอ้าวเดี๋ยวคุณแม่ ช่วยคุณกระต่ายก่อนคุณแม่เอ้า ไปทิ้งเขาในความมืดอือหือ โอ้ คุณแม่ อุ้ย โอเคก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Among the Sleep ดี แอล ซี Prologue เป็นเนื้อเรื่องน่าจะเป็นก่อนที่จะเป็นเนื้อเรื่องหลักนั่นแหละแล้วก็ กล่าวถึงประมาณว่า คุณแม่เนี่ยนะมีปากเสียงกับคุณพ่อ ไม่แน่ใจว่าเป็นสาเหตุเกิดจากอะไรแต่ว่าที่ผมเดาก็คือเกิดจากว่าคุณพ่อเนี่ยงานหนักมาก ทำแต่งานจนไม่ให้เวลาแก่แม่ลูกเลยอะไรเงี้ย ก็เลยคุณแม่ก็เลยรู้สึกว่า มันไม่โอเคอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็จะมีภาพบางภาพที่เราเห็นก็คือ ภาพของการใช้ความรุนแรงของพ่อ ทำทำร้ายแม่ผมรู้สึกว่า สิ่งนี้ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้ คุณแม่เนี่ย ย้ายออกจากบ้านนี้แล้วก็ไปอยู่บ้านคนเดียว บ้านที่อยู่ในเรื่องหลักอันเนี้ย ผมประติดประต่อได้ประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่าแต่ว่า ทุกคนสามารถแชร์ก็ได้นะว่าคิดกันยังไงกันบ้างเกี่ยวกับ เนื้อเรื่องที่มันเกิดขึ้น อ่ะโอเคก็เป็นการเล่นหอมปากหอมคอสำหรับ ดี แอล ซี อันนี้นะเล่นกันสั้นๆประมาณนี้ ไว้เดี๋ยว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม